สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับเนาะไปเร็วๆหน่อยนะครับเนาะเป็นพระปิดตาเรือบรื๋อนะครับเนาะวัดสะพานสูงนะครับนี่นะครับนี่นะ ก็ดูนะครับเนาะนี่ ความเก่าของลักนะครับแล้วก็เนื้อหานะครับเนาะนี่นะครับ เป็นพระปิดตาเรือบรื๋อวัดสะพานสูงนะครับเนาะพระพิมพ์นี้เป็นพระกุนะครับเนาะที่แตกกุออกมานะครับผมเดี๋ยว ผมจะอ่านประวัติคร่าวๆให้ฟังนะครับผมนะ ก็นะเพื่อนพี่ๆนะครับวันนี้ผม มีนัดกับกรมสรรพากรนะเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะเรื่องตรวจเอกสารเรื่องเดิมนั่นแหละนะครับเนาะนัดสรรพากรไว้10 โมงนะเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะ ก็ นะครับ10 โมงก็ถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับไม่รู้จะได้ลงคลิปเมื่อไหร่นะครับนะนี่นะครับตอนนี้ก็นะจะ9 โมงแล้วนะวันนี้นะ8:55นะครับเนาะ ก็นะครับก็ถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับ เพราะเขาต้องตรวจเอกสารนานนะครับเนาะเราค่อยไปอัพคลิปตอนที่รอเขาตรวจดีกว่านะครับก็ตรวจทิ้งไว้นะ ก็ถ่ายคลิปทิ้งไว้นะครับผมนะ ก็เอา สั้นๆไปเร็วๆนะครับผมนะก็นะครับเนาะก็มาเลยนะครับเนาะแนวทางการเล่นหานะเพื่อนๆนะก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับนะก็ดูกัน นะครับเล่นพระก็เล่นที่เขาเล่นกันนะครับก็สบายใจดีนะครับผมเห็นไหมครับนะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับเราเป็นพิมพ์เรือบรื๋อนะครับผมนะครับ นี่นะครับเนาะนี่ประมาณนี้นะพี่นะเห็นไหมครับนะก็ลงได้เว็บทั่วไปนี่นะเว็บยงเว็บยูอะไรก็ทั่วไปนะครับเนาะ ก็ดูนะครับดูก่อนก็ได้นะครับที่ตัด ซีนแล้วนะเห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะแล้วก็มาดูประวัติคร่าวๆกันนะครับเนาะดูเนื้อหาก่อนนะครับดูหน้าหลังก่อนนะครับเนาะ จะได้นะครับไปดูกับแนวทางการเล่นหานะครับผมก็ลืมนะ <laughs> พอดีรีบๆต้องขอโทษทีนะครับผมนะ อันนี้เป็นพิมพ์สองหน้านะพี่นะเนาะ ดู พิมพ์ทั่วๆไปที่นะครับด้านหลังเขา อันนี้ดูด้านหลังอันนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยว นี่นะครับผม ด้านหลังเขาจะเป็นยันประมาณนี้นะพี่นะเนาะอันนี้ก็คือลักนะครับด้านหลังเขาจะเป็นยันประมาณนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเนี่ยเป็นเห็นไหมครับนะเขาจะมีกดยันนะครับผมนะนี่นะครับ ก็นะครับก่อนส่องนะพี่นะครับก็ประวัติคร่าวๆนะพี่นะพอได้อยู่นะครับผมนะ พอมีเวลาอยู่นะครับผม นะครับผม ก็นะครับเนาะพระปิดตาเรือบรื๋อเนี่ยนะครับหรือพระกุชุดเรือบรื๋อเนี่ยนะครับพิมพ์ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเนาะเนื้อผงพุทธคุณจุ่มรักนะครับลงกุนะวันนี้นะแต่กุเมื่อปี2534นะครับผมนะครับพระกุหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยนะครับเนาะ แต่กุเมื่อปี2534นะครับมีทั้งพิมพ์ปิดตานะครับนิยมของท่านคือพิมพ์ชะลูดและพิมพ์ตะภาพนะครับและพระเนื้อผงร่วมกุอย่างน้อย7พิมพ์นะครับก็คือมีหลายพิมพ์นะครับเนาะ จากข้อมูลหลายๆแหล่งนะครับแล้วก็ประสบการณ์นะครับเนาะตั้งแต่ปี2534นะครับทำให้ปัจจุบันนะครับได้รับความสนใจมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากนะครับผมนะแล้วก็คนก็นิยมมาเล่นหากันนะครับผม นะครับก็พระนะครับบางองค์ก็ลงรักบางองค์ก็ไม่ลงรักนะเพื่อนพี่นะครับผมนะ ก็อ่ะรู้ประวัติการเล่นหารู้อะไรแล้วนะครับก็มา ลงกล้องส่องนะครับเนาะก็รู้ประวัติพระนะครับรู้พิมพ์พระอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็มาลงกล้องส่องนะครับเนาะ นะครับเขาเล่นกันเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงสร้างนะเพื่อนพี่นะครับเนาะแต่กุ2534จริงนะครับแต่เขาดูเนื้อหาแล้วก็ประวัติต่างๆนะครับเนาะ ก็คือเขาเล่นกันเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงสร้างนะนี่นะแล้วก็ใส่กุไว้นะครับผมนะ นี่นะครับ ดูแล้วกันนะคนนี้นะดูความเก่าของลักนะครับเนาะเห็นไหมครับ แล้วก็ไขนะครับเนาะ ไขเนื้อผงข้างในเห็นไหมครับทะลักปิ้นขึ้นมาเลยนะนี่นะเห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็ คาบกุด้วยนะนี่นะเนี่ยคาบกุนะครับผมนะ นี่นะครับผม ดูเห็นไหมครับนะไขเนื้อเห็นไหมครับนะผุดขึ้นมาจากลักนะครับเป็น เม็ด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 เนี่ยเห็นไหมครับเนาะนะครับเม็ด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 นะครับธรรมชาตินะเห็นไหมนะ นี่นะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับ ที่บอกว่าไขทะลุเนื้อขึ้นมานะครับเห็นไหมครับทะลุลักขึ้นมานะครับเป็นเม็ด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 นะครับ แล้วก็ธรรมชาติรักเก่านะครับเขาจะมันนะพี่นะครับเนี่ย รักเก่าเขา คือเหมือนเข้าใจผิดนะครับพี่นะรักเก่าที่ว่าเก่าเก่า เก่าที่ดูกันอ่ะจะแบบอบแห้งนะครับนี่นะที่เขาเอามาทำเป็นงานลักษณะมันจะแห้งนะพี่นะเอาไปเข้าเครื่องอบนะครับเนาะนะครับเหมือนเอาแอปเปิลไปอบนะครับมันจะแห้งนะพี่นะจริงๆอ่ะรักนะครับเราต้องเข้าใจรักก่อนนะพี่นะเขาลงรักเพราะอะไรเขาลงรักเพื่ออะไรเอาถามเพื่อนพี่นะเขาลงรักเพื่ออะไร ลงรักเพื่อรักษาสภาพสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นตะกรุดไม่ว่าจะเป็นเชือกตะกรุดถูกไหมครับ แล้วมันจะแห้งอ่ะมันแห้งมันจะไปรักษาอะไรได้อ่ะ ถูกไหมครับ นะครับรักนะครับเขาก็บอกอยู่ว่ารักยางไม้ไม่พี่ก็ไปดูยางไม้สิมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอัมพันธ์นะไม่มีน้ำเนาะ นะครับถ้าใครไม่เคยดูก็ไปดูหนังจุลศิษย์พาร์คนะครับที่เห็นไหมครับรักยางไม้มันมา ที่ต้นกำเนิดจุลศิษย์พาร์คภาคแรกนะครับที่รักยางไม้มันมาแล้วมันก็มา เคลือบยุงไว้นะพวกนี้นะเคลือบยุงไว้นะครับแล้วเขาก็เอาเลือดที่ยุงดูดนะครับเอาไปทำแบบ เป็นไดโนเสาร์ปลอมนะครับเป็นอะไรนะโคลนนิ่งนะพวกนี้นะครับมันเป็นอัมพันธ์นะครับ รักเนี่ยมันจะเคลือบนะครับเวลามันจะเป็นแมลงต่างๆเห็นไหมครับที่เขาพบเจอนะครับที่รักมันจะแบบ นะครับที่รักมันจะเคลือบอัมพันธ์ต่างๆนะครับเนาะรักมันจะมันนะเพื่อนๆพี่นะครับ มันจะมีแบบ เป็นมันนะครับมันไม่ใช่แห้งเป็นเขิบแตกเป็นเขิบนะอันนั้นอบนะครับเนาะ และใครดูไม่เป็นก็ว่ามันเก่ามันเก่ามันเก่ามันไม่ใช่นะพี่นะมันผิดธรรมชาติมันนะพี่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีธรรมชาติของมันนะถ้าเราดูเป็นนะครับผมนะ ครับสังเกตให้ดีนะครับ ไอ้เก่านะพี่เนี่ยผมจะบอกไว้ให้นะครับเก่านะครับ เก่าผิดธรรมชาตินะครับเก่าเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับมันผิดธรรมชาติแสดงว่ามันทำเก่าเกินนะครับ เก่ามันต้องเก่าสมเหตุสมผลนะนี่นะอันนี้คือหลักการทั่วไปในการดูพระนะครับผมนะ ครับอยากจะฝากไว้เท่านี้นะครับผมนะ นี่นะครับ ข้างในเป็นผงพุทธคุณนะครับที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้เห็นไหมครับจะเป็นขาวๆนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับพุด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 นะครับ ความอบร้อนชื้นความแบบคลายตัวของน้ำประสานข้างในนะครับเนาะมันก็อบร้อนชื้นนะครับมันก็จะพยายามจะผุดออกมาข้างนอกนะครับผมนะ แต่ก็อย่างว่านะครับรักมันก็รักษาไว้นะครับเห็นไหมครับก็ความหมายของรักนะครับนี่นะเข้าใจมันซะหน่อยนะครับ ไม่ใช่แบบรักเก่านะครับเนาะแห้งแตกเป็นเคิร์ฟเป็นเคิร์ฟเป็นเคิร์ฟอะนะครับอุ้ยเก่านะเห็นไหมครับแตกเลยครับแห้งเก่าแตกเลยนะครับ แต่จริงๆนะครับ จริงๆนะมันแตกเป็นเคิร์ฟอย่างนั้นนะครับมันจะไปรักษาอะไรได้อะนี่อะนะครับไหนๆก็มารักและใกล้มือพอดี นะครับผมเอาสักหน่อยนะครับผมนะอะ ว่าจะสั้นๆนะเห็นไหมครับนะมันแตกเป็นเคิร์ฟเนี่ยมันแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะคนดูไม่เป็นก็ว่ามันเก่านะมันไม่เก่านะพี่นะมันอบนะครับอบให้แห้งนะพี่นะเนาะ เหมือนแอปเปิลนะครับไปเข้าเครื่องอบนะครับเนาะ มันก็เหี่ยวจริงอะไรจริงมันไม่พี่แต่มันผิดธรรมชาตินะครับถ้าคนดูเป็นนะนี่นะครับ เนี่ยมันจะแตกเป็นเคิร์ฟเป็นเคิร์ฟแห้งๆอ่ะ อันเนี้ยนะครับรักสนามนะรักเก๊นะครับผมนะที่ผมโดนมานะครับเห็นไหมครับ ชิ้นนี้สมัยก่อนโดนมาหลายพันนะครับผมถึงกับไปเลี่ยมใช้ผมดูไม่เป็นนะครับนะมันก็มี ที่เคยแบบโดนมาอะไรมาก็ไม่อายที่จะบอกกันนะครับนะผมไม่ใช่เทวดาผมก็มีผิดพลาดเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมครับ ก็บอกกันตรงๆนะครับผมนะเห็นไหมครับนะ ดูรักนะครับรักธรรมชาติรักเห็นไหมครับนะ รักคิดง่ายๆนะครับเขาลงไว้เพื่อรักษาสภาพสิ่งของสิ่งนั้นนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นพระ เชือกตะกรุดอะไรต่างๆนะครับเนาะเห็นไหมครับมันจะแตกเป็นเคิร์ฟเป็นเคิร์ฟตัวมันเองยังแตกเลยมันจะไปรักษาอะไรอ่ะ ถูกไหมครับนะ นี่นะครับเนาะ คือ เปรียบเทียบให้ดูนะครับเนาะก็คืออยากให้เข้าใจกันนะครับผมนะไม่ใช่แบบ คือมีของอยู่สิ่งเดียวนะพี่นะแล้วก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันเก่านะอย่างนี้มันเก่านะเว้ย แล้วเราก็ไปจำเฮ้ยอย่างนี้มันเก่านะเว้ยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหลงทางออกทะเลเข้าป่าเข้าดงไปเลยนะพี่นะบางทีนะครับเนาะ นะครับ เราศึกษานะพี่นะเราเปิดใจนะครับเนาะ เรา มีอย่างนี้อ่ะสมมตินะครับไอ้กูไม่เชื่อมึงสมมตินะครับกูไม่เชื่อมึงไอ้เก่งอะไรเงี้ยนะครับลองไปดูนะครับ ว่างๆนะครับนะไม่ต้องอายนะครับไปเดินสนามดูนะครับแล้วจะดูว่างานอย่างเงี้ยมันมีเยอะแยะนะครับ มันมีเยอะแยะนะครับเนาะถูกไหมครับนะครับของเก๊มันก็คือของสนามนะครับไปเดินดูบ้างนะพี่นะไม่ใช่อยู่ใน โลกแคบๆของตัวเองแล้วก็แบบคิดเอ้ยอย่างนี้มันใช่เว้ยอย่างนี้มันเก่าเว้ยนะครับอะไรอย่างนี้นะครับฟังแต่ คนบางคนเล่าเรามานะครับบางทีเรา เราไปเดินดูได้นะพี่นะเราเปรียบเทียบกันได้นะครับ บางทีนะครับเราไปดูว่าลักอย่างนี้นะครับเนาะ ลักอย่างนี้นะครับ เอาง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องไปพระพิมพ์นี้หรอกนะครับลักอย่างนี้นะครับ เนี่ย ถ้าขึ้นอยู่ในตะกรุดนะครับเนาะนะครับ มีไหมนะครับ แทบจะหาไม่เจอแล้วนะครับ เนี่ยนะครับลักอย่างนี้นะครับ ไปดูว่าลักอย่างเงี้ยนะครับ มีในตะกรุดไหมนะครับ แต่ถ้าลักอย่างเงี้ยนะครับ เก่านะเก่านะส่วนมากจะเป็นลักอย่างนี้นะครับแล้วสังเกตดีๆนะครับเนาะ ไอ้แดงๆเนี่ยมันจะเป็นวุ้นๆนะพี่นะถ้าเจอตามสนามทั่วไปนะครับนะมันจะเป็นวุ้นๆนะครับ มันจะทำเป็นชาตินะครับ นะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะเนาะ นี่นะครับผมนะก็โอเคนะพี่นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็10 นาทีแล้วนะครับ ก็ ถ่ายไปก่อนนะครับ ไม่รู้จะได้ลงคลิปเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยว ช่วงเขาตรวจเอกสารนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผม ลงก็ประมาณนู่นนะครับ น่าจะเวลาเดิมนะครับผมนะ ก็ขอบคุณเพื่อนพี่ๆนะครับที่แวะรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันมาตลอดนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ